ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้ พาไปกินขนมหวานที่ร้านเช็งซิมอีนี่เลยวู้ฮู้พี่เมย์บอกว่ามามาพาเข้าไปดูในร้านกันเลย จะบอกว่าที่ร้านอ่ะตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วก็ดูนี่เลย สิ่งที่เห็นคือของหวานเยอะมาก สายรักของหวานก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ ร้านนี้ดูสิทุกคนขนาดดูคลิปเฉยๆก็ยังอยากกินแล้วอ่ะโอ้โหแอบซนมาดูพี่เขาทำของหวานทุกคนมันน่ากินมากเลย เมนูที่สั่งวันนี้ก็ชาดา เยอะล้นโต๊ะอีกเช่นเคยจ้าพี่เอบอกว่าโอ้โหน่ากินมาก ของหวานคือหน้าตาดีมากค่ะ ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะ เมนูนี้ก็คือรวมมิตรนะคะทุกคนจะบอกว่าได้เยอะมาก แล้วก็น่ากินมากพี่เอกินไปก็คือดิ้นดุกดิกเลยจ้า และนี่ก็จะเป็นริมทิมพร้าวนะคะ น่ากินมากมะพร้าวคือชิ้นใหญ่มากโอ้โหเต็มปากเต็มคำบอกเลยว่าเมนูนี้ฟินเวอร์จ้ายกนิ้วให้เลย ทุกคนดูนี่สิเมนูลอดช่องทรงเครื่อง เครื่องเยอะมากแล้วก็น่ากินมากอู้อยากให้ทุกคนไปลองเลยเนี่ย ดูพี่เอกินแบบไม่หยุดเลยรับประกันว่าอร่อยเวอร์